มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอด
นี่เป็นเช้าของวันที่
23แล้วค่ะ
23พี่น้องเอ้ยแอดมินฟ้าวตะเช้า
เอา 23
โอ
พี่น้อง้
ค่ะค่ะค่ะ
ฟ้าวย่านบ่ทัน แม่ครูว่าเพิ่นเสี่ยงโชคแล้วเพิ่นสิไปฝัน
อืม
เนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิฝันเป็นตัวใดนั่น ฟังอย่ากระพริบตาเด็ดขาดครับผมเนาะ
ค่ะค่ะหวัด
ค่ะสวัสดี
เอาสวัสดี
ดีค่ะหวัดดี
ค่
ครับ
ค่ะหวัดดีค่ะเสาร์
ะสวัสดี
ครับผม
วันที่23แม่นบ่เกียบ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเพิ่นเอิ้นขันโตกเด้เนาะ
อืม
ขันโตก
ได้รับแล้วเด้อค่ะแต่มื้อวานนี่ล่ะมื้อวานช่วง
เพิ่นส่งพัสดุมา
ค่ะเพิ่นส่งพัสดุมา
โอ้เพิ่นส่งพัสดุ
เจ็ดชั้นค่ะ1 2 3 4 5 6 7
อืม
ขันโตก
ขันโตกเพิ่นเอิ้นขันโตก
เจ็ดชั้น
เพิ่นส่งมาทางไปรษณีย์เนาะครับเนาะ
ค่ะส่งมาทางไปรษณีย์กล่องบักให้ญ่
โอ
เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นอยากร่วมบุญนำปู่บ่
เลย
อื
ค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็เลย
แม่ครู
ม
ร่วมถวายเนาะค่ะ ร่วมถวายปู่ให้แด่ว่าซั่นโอ้สวยอย่างสวยงามค่ะ
ครับผม โอ
ดีแล้วบัดนี้มื้อวานนี้เนาะอันปู่ท้วงอันผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิเห็นเด้เนาะ
้
อืม
อันปู่ว่าสิมีคนเข้ามาขายลอตเตอรี่
เออแม่น
เออ
เด้อว่าซั่นว่า
แม่นแม่น
มื้อนี้มื้อวานนี่เนาะ
มื้อวานนี้
คือมื้อวาน
เออมื้อวาน
บ่ทันเห็นไผมาจักเทื่อ
อืม
บัดนี้ก็ ปู่ก็เลยอั่นลงเนาะลงเลาก็เลยว่าไปหยิบเอาเด้อว่าซั่นสิมีรางวัลอยู่ว่าซั่น
อืม
อันสิมีคนเข้ามาอยู่นั่นล่ะว่าซั่น
อืม
ก็อุปโลกน์นั่งกินข้าวอยู่พอดีเอกอันกับวันเขาตำอันอิหยังตำปูน่ะเกียบหลังจากที่
เออ
โอ้
เกียบกลับไป
ครับผม
ตำปู
เออตามปู
<laughs> เออตำปูตำเหลาอยู่หั่นล่ะ
อาหารสะดวกเพิ่น
นั่งกินอยู่บัดนี้อันมีผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานนี่มาเกียบ
ขี่จักรยานโอ
บัด้ใดแท้เลาขี่จักรยานแต่ใดเพิ่นขี่มาตั้งแต่ทางวัดดงอุดมบ้านดงอุดมอิหยังเพิ่นขี่มา
อืม
เออมาเรื่อยเด้
เรื่อยๆบัดนี้มาเอ้าคือบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย
อืม
เพิ่นฮอดบ่รู้จักเพิ่นว่าได้ยินแต่คนว่าว่าซั่นมันว่าหอปู่ชีปะขาวอยู่ไสจั่งซี้นะ
โอ้
บัดนี้แม่ครูก็เลยไปหยิบไปจับซั้นล่ะ ไปจับก็บ่ได้จับตัวอื่นดอกบ่หนีไกลนี่ดอก
อื
<laughs> นี่ล่ะมหาเฮง
มครับผม
อืม
เออ
90ค่ะ
ค่ะ90คือเก่า
มี 90ที่ปู่บอกให้ไปหยิบ
90
ค่ะ
ได้เลยทันที
เออได้แต่ว่าอันตัวที่ลืมบ่ได้คือนี้ค่ะ
อ่าแม่น โอ้ 70นี่แหละ 70 แม่สมพรเป็นจัง
<laughs> เอาอีกแล้ วเอาอีกแล้วเจ้
ค่ะแต่ว่า
ไดเนาะ
เออ
70
ก็มีเพิ่มเติมอยู่เนี่ยค่ะ
เพิ่มเติมคือหยังแม่
ครับผม
เพิ่มเติมคือ59
ครู โอ
59
้
ค่ะเพราะว่าบางเที่ยมันได้เนาะ
อืมค่ะ
59ค่ะแต่แม่ครูกลับหมดเด้อค่ะเด้อ กลับทุกตัว
อ่า
โอ
คือ้แม่ครูเพิ่นซื้อไว้เพิ่นกลับ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่ากลับ
สู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อันนี้คือตัวเด่น
ค่ะ
ว่าเท่าไปนี่ล่ะอันที่แม่ครูซื้อไว้บัดนี้แม่ครูเลยไปฝันเนี่ยบัดนี้มันก็สิแม่นนอนหลายมันฝันหลายก็บ่จัก
อืม อืม
ก็เลยไปฝันฝันเห็นแต่คนตายบัดนี้
อืม
ฝันเห็นแต่คนที่ตายแล้วแล้วมานั่งคุยกันแล้วก็มาเว้าให้สูนจั่งซี้นะ
อืม อืม
แม่ครูก็สูนว่าซั้น อันบัดนี้เทิงแต่งหน้าสิรำว่าซั้นว่าสิไปรำนำเพิ่น แต่ว่ายายนั่นก็เว้าอยู่หั้นล่ะแต่ว่าคนที่ตายแล้วไทเป็นไทบ้านท่อนดอนภูนี่ล่ะเพิ่นก็ตายมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าฝันเกี่ยวกับเพิ่นเนาะ
อ่า
อืม
ฝันเห็นคนตายก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าเลขอันที่แม่ครูซื้อก็คือซุมนี้
ค่ะ
อ่า
ค่ะแต่ว่าบัดนี้มาฝันอันหนึ่งคือแม่นคิดหลายก็บ่จักบัดนี้ฝันเห็นนาคใหญ่นี่ล่ะนั่งอยู่นาคใหญ่
นี่
โอ้นาคใหญ่
มาโลดว่าอิหยังก่อ เลขน่ะ62ว่าซั้น จั่งใดจั่งว่า62มีตัวเดียวบาด มี 62
เพิ่นมาเว้า ให้ฟัง
อืมแม่นพอดีไปพ้อไปว่าอิหยังบุแกเลยร้องขึ้นว่านี่ล่ะเลขได้แล้ว62ว่าซั้น <laughs> คือแม่นแม่ครูคิดหลายแต่ก็บ่ได้คิดเพราะถึงกับว่าสิไปปานนั้นแต่ว่า อันที่แม่ครูได้ยินคือว่า62นี่
อืม
62โคโลเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามหาเฮงอย่าลืมเด้อปู่เทศทองฝันเห็นแม่นาคใหญ่เด้
เห็นนาง แม่นบ่
มีสามแต่ปู่เดียวมีสามหลังบ่ฮึแม่นเห็นบ่นาคใหญ่
อืม จ้าเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะจ้า
ปู่เททองมือเฮาไปถวายต้น
โอ้
สาม
เงิน
โอ้เพิ่นฝันเกี่ยวเกื้อน
อ่า
โอ
นาคใหญ่นี่แหละแต่เป็นสาม
้ ติ เอาเมื่อคืนก็ฝันก็ยังว่า
เด้ บ่ได้ยินแอดมินบ่ได้ยินเด้อ
เฮาได้สัมภาษณ์
อันนี้ฝันเพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าแกย่างไปรึว่าอิหยังบุก็เลยว่า62ว่าซั้น
เออ
62เป็นตัวเลยเนาะแม่ครูเนาะ
แม่นมีตัวเดียวแม่ครัวมันแม่นบ่มันแม่นบ่คิดตื่นขึ้นมาก็เลยมาคิดแต่ว่าก็เห็นได้เห็นตัวเดียวนี่ล่ะเว้าตัวเดียว บ่เห็นสองตัวคือเก่า
เว้า ออกจากมาคือ 62
จ้ะ แม่น
แต่ที่แม่ครูเพิ่นเสี่ยงไว้
อืม
คือ
เออแต่
70
แม่น
90
90
59
59เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
งวดว่างั้นก็จากลักษณะนี้เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อเออ
เออนั่นล่ะ พิจารณาเบิ่งดูสิตรงกับความฝันไผแด่
อืม
อืม
นั่นล่ะอันที่แม่ครูฝัน
70
อืม
90 59
อันนั้นติอันที่ซื้อเสี่ยงไว้อืม
เสื้อเสี่ยงไว้ปกติมอไซค์สิจวดก่อน
อืม
อืม
งวดนี้จักรยานจั่งใดมาจวดก่อน
จักร
เอาจักรยานเข้ามาพอดีบ่
อ๋อ
อ่า
90 70 นี่
อันว่าปู่ท้วงบ่ถูกเพิ่นคือสิรู้จักเข้ามานะ
อื
อืม
เออก็บ่มีไผไปบอกว่าให้มาขายเด้อก็บ่ว่าคนบ่รู้จักกันซ้
ม
อืมมาใหม่
ำก็มาเออมาใหม่หน้าใหม่พร้อมบ่ห้น้าเก่าเดะหน้าใหม่เป็นผู้
โอ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะครับเนาะ
หญิง เป็นผู้หญิงขี่จักรยานเข้ามาบ่แม่นเจ๊จินดาเดะคนละคนจำ
อืม
<laughs>
ได้อยู่หั้นน่ะ <laughs> เออเพราะว่า
เอ้ยเจ๊จินดารู้จักอยู่ เออแต่อันนี้
เออเพราะว่า แกขี่จักรยานลอยๆมาจอดอยู่นี่เพิ่นก็เลยเข้ามา
อืม
อืม
เข้ามาเออเข้ามาพี่เข้ามาพี่ซั้นดอกเอาบ่แม่นแม่นอีหลีติซั้นดอก บ่แม่นแม่นอีหลีติปู่เลาท้วงว่าสิมีคนมาขายลอตเตอรี่มื้อนี้แม่นอีหลี ก็แม่ครูก็เลยหยิบจับไว้นั่นล่ะ
อืม
หยิบจับเสี่ยงไว้90 70 59ที่แม่ครูซื้อ59คือหยังล่ะติ
ครับผม
เพราะว่างวดสุดท้ายที่ไปปล่อยอยู่นำปู่เนาะนำอยู่ดอนปู่น่ะ
ครับผม
59 ออกตรงเป๊ะเลย 59
โอ้
ย้อนขึ้นไปอีกประมาณปี
ก็จักเป็นหยังแต่แม่ครูมีลางสังหรณ์แบบนั้นนะ
อ๋อ
แบบคือจั่ง59จั่งซี้ คืออันเพราะว่างวดก่อนที่ปู่ไปปล่อย38แม่นบ่83 นั่นต่อมา
อ๋อ ค่ะ
เออ
เลยเป็น59อยู่ดอนปู่ตา
ก็ออกอีหลีที่ว่าหันเนาะ 38 เนาะ
แม่นเนาะ นี่ล่ะ
อืม
อ้าว
พอดีสิออกพรรษาคือกันแต่แม่
อืม
โอ
ครูเลยมาทวน้เอาเป็นปาบขึ้นมาคือมันเพิ่นกระตุ้นให้รู้จักก็บ่จัก
เลยหยิบลองเบิ่งเนาะโอ้
แต่ว่าก็เออก็บ่แน่เด้อ5995น่ะ
คือมันปาบมาเนาะค่ะแม่ครู
เออนั่นล่ะคือบางเที่ยบางทีเราก็
อืม
จั่งใดจั่งเฮ็ดให้เราคิดพ้อได้คือจั่งแม่ครูคิดพ้อ72นี่ล่ะ
อืม ค่ะ
อืม
คือจั่งอั่นยอดผ้าป่า32แม่ครูก็ว่า72 72
อืม
อื
72เว้ากระตุ้นขึ้นมาจั่งซี้นะก็มาตรงกับความฝันแม่ครูพอดี72อันนี้ก็จั่งว่าเราก็พิจารณาเบิ่งเนาะ 59 95จั่งซี้นะ
ม ครับผม 59นี่มันก็
อืม
ปูให้ไว้เด้อ
อืม
598คนที่ห้า
อ่า
อืม
รอคิว98 มีอยู่ในหันเด้อพี่น้องเด้อนี่แอดมินเขียนไว้เด้อนี่
เออแม่นอีหลีเนาะ เออ นั่นๆๆบ่เว้าก็บ่คิดพ้อแม่นบ่
มี
คิวที่ห้า
อืม
ครับ
แล้วก็รอคิว98 598
อ่า
อืม
เออ
895รึมัน
นี่ครับผมนี
เอ่อแม่นอีหลีแม่นอีหลีนี่ล่ะ
อืม
เหยียบบ่คิดพ้อ้
โอ นั่นล่ะแม่ครูเพิ่นก็
นี่ล่ะห่าเที่ยมันบ่แม่นเลขหลายตัวเดะเลขตัวเดียวล่ะแต่มันวนมาหาผู้ลางคนเพิ่นสิว่าเอาแต่98บ่เอาห้าใส่จั่งซี้เนาะ
ครับผม อืม
ดีบ่ดี598จั่งซี้ล่ะเป็นไปได้
โอ้มัน คือครบรอบพอดี
อืม
ก็บ่น่านั่นเด้ว่าหันก็38บอกอีหลีเด้
อืม
อืม
83 38
38ก็ออกแล้ว
อืม
เห็นบ่งวดก่อนปู่เลาก็ให้ตัวนั้นล่ะ
<laughs> เออ
เพิ่นให้งวดต่องวด38 แล้วก็เป็น 59อันนี้ก็อย่าลืม
ครับ อืม อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
<laughs> ฝากให้ FC อย่าลืมเด้อ 5995หยิบจับไว้แหน่
เอาซื้อ เสี่ยงโชคลองเบิ่ง
ลองเมืองเนาะ
เออ เผื่อบางเที่ยบางทีปู่เพิ่นกระตุ้นให้แม่ครู
อืม
เว้าออกมาก็บ่แน่แม่นบ่ของหมู่นี้มันบ่แน่นอน นั่นล่ะ
อื
เราก็พิจารณาเบิ่ง
ม
ว่ามันสิตรงกันบ่ความฝันตรงกันบ่ คือจั่งปู่เว้าบ่จั่งซี้
อืม
อืมคือปู่เว้ามื้อวานนี้ยังออกเนาะมหาเฮง
ครับผม
ยังออกอิหยังก็เซเว่นออกอีหลี17น่ะ
อื
เขาเจ้าได้หลายอยู่
ม
เขาเจ้าก็เว้าอยู่เขาเจ้าก็
โอ้ให้อัน
อัน
ค่ำๆยามแลงอะ
คำนั่นมื้อแรงวินาทีสุดท้ายน่ะบ่
แม่นค่ำๆยามมื้อแลง
โอ
ให้ไปกินอยู่เซเว่นไปซื้ออยู่เซเว่นเซ
้
อืม
เออ
เว่นเขาเจ้าว่าไอ้วันว่าเจ็ด
อ่า
อืมมีเจ็ดมีหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดมีหนึ่ง
เซเว่นอีเลเว่น
แล้วก็หนึ่ง เออเซเว่นอีเล
เนาะครับเนาะ
มีแต่เลข
เว่น
อา
เจ็ดกับเลขหนึ่งเท่านั้น
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าเออพ่อก็สิจำไว้คันมันเป็น71พ่อก็สิว่าเซเว่นเลาว่า
อา <laughs> อาเออ
<laughs> เข้าไปเซเว่นจั่งใดเลายังคิดว่า
เนาะครับเนาะ
อืม
มันเลยออกเซเว่นอีหลีซั้นออก17
โอ
อื
้
ม
สั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าเลยเป็นผู้โชคดีนั่นล่ะ
อืมวินาที
อืม
บ่ได้แท้
สุดท้ายเมื่อคืนนี่ติ
อืมเราสรรหาขนาด
อืม
อืม
บ่รู้จักจั่งใดจะไปว่าเซเว่นเนาะ
อ
เข้าไปหากินโลดยามมื้อแลงเซเว่นนั่นล่ะ
ข้างทางก็บ่
อยู่ในเซเว่นนั่นล่ะข้างทางก็บ่ให้เอา
เอา
ให้เอาอยู่ในเซเว่นจั่งว่า
<laughs> อืม
ไอ้วันก็เลยว่าเซเว่นก็มีแต่71 1 เท่านั้นล่ะ
71 เลย
ครับ
ปู่ว่า
แต่เลข 7กับเลข1
ผมเนาะ
เออมีเลข7กับเลข1เพิ่นก็สลาดซื้อเดะล่ะผู้เพิ่นซื้อ1771แม่นบ่
ค่ะ
เออ
เพิ่นก็ได้เพิ่นเป็นผู้โชคดีเพิ่นก็เลยโทรมา
ครับผม
เพิ่นก็โทรมาแม่ครูฝากค่าอาหารการกินนำปู่แหน่เด้อว่าซั้น
อื
อืม
ได้เซเว่นอีหลีว่าซั้น
ม
เพิ่นแจ้งมาเดะแม่ครูจั่งรู้จักแม่ครูก็บ่รู้จักคือกัน เพิ่นแจ้งมามื้อเช้าก็มาอ่าน LINE เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าแม่ครูก็สิขึ้นให้ดอกหั้นดอก
ผม
อืม
อาหารการกินฝากอันแนวอยู่แนวกินได้กินอีหลีแม่ได้กินอีหลีเซเว่นปู่ว่าซั้น
อืม
อืม
โอ้บัดใดแท้มันแม่นอีหลี จั่งว่ามื้อนี้มันออกบ่มื้อนี้
อืม
นี่วันเสาร์เดะเนาะ
อืม
วันเสาร์
อืม ก็มีคือเก่าหั้นล่ะอาหาร
ครับผม
อืม
การกิน
อืม
อืมมีหลายมันมีหลายของต่างประเทศ
อ่า
เออมันต่างประเทศมันหลายอย่างพิจารณาเอาเด้อ
พิจารณาเบิ่ง อืม
FC แม่ครูบ่เคยเล่นบ่เคยรู้จัก
อืมหรือจะพิจารณานำแม่ครูนี่
อืม
พิจารณาเบิ่ง
หยิบไปแล้วนี่ฉลากกินแบ่งนี่
มันสิเบิ่ง
อืม
สลากกินแบ่ง
ตัวนี้ก็ได้ จั่ง
ครับ
นี่จั่งสินิมนต์ถามปู่อยู่นี่ซื้อไว้มันถูกบ่นี่
อืม ครับผม
ห้ามตั๋วเด้อปู่สิว่า
อืม โอ้
<laughs>
ห้ามพลาด
อืม
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ปู่เบิ่งก่อนมันสิแม่นบ่
ค่ะ
นะครับเนาะ
สินิมนต์ถามปู่ลองเบิ่งนี่
ก็คือมื้อคืน ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อแม่ครูเพิ่นฝันจังซี่ล่ะ
ผู้ลาง
เล่าสู่ฟังแล้ว
ห้าม
ตัวเดียวโคโลเด้อพี่น้อง
โอ
ห้ามปิดห้าม้บังลูกหลานเด้อปู่เอ้ยเพราะว่าคันนั้นลูกหลานก็สิได้ไปหยิบไปจับว่าบ่แม่นก็บอก
เด้อ อืม
มันมีรางวัลก็บอกลูกหลานก็สิได้ไปหยิบนำกัน
อืม
หยิบจับมา
เอา
เดี๋ยวมารอลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ
อ่า
อย่าลืมนะครับเด้อ
สมุนหนา
62แม่ครูเพิ่นฝันเมื่อคืนนะครับเนาะเอาตามนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้
นางน้อยหนา ดูมือดู โอ้ยคือเย็น
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ